ในยี่สิบนาทีครับ ถึงเวลาหลังครับเริ่มขึ้นนะฮะ ในสองเกมครับ ส่งน้องของเจ้าเล็กนะฮะลงมายืนเป็นแบ็กซ้าย แทนหน้าของเจ้าแบงค์นะฮะ เจ้าแบงค์อยู่ซ้ายสังหารนะฮะออกไปพักผ่อนนะฮะ เข้ามาตรงกลางครับอยู่ที่กู เปิดเข้ามาไม่ผ่านเล็กครับ โอ้แล้วแหลมถึงบอลก่อนครับแหลมยังไงครับไปคนเดียว ยังได้ครับแม่ โอ้มีประกบติดอยู่ครับ แหลม ยังไม่เปิดครับเปิดอีกทีก็เป็นบอลของโนซุปตาครับ มาเสาสองครับแม่ยิงลูกหมีครับ ต้องบอกว่ายิงไม่ดีครับโดนบังอยู่ด้วยนะ นี่ก็ทางด้านของสมศักดิ์ครับนี่ฮะส่งตัวเก๋าเกมลงมาครับโอ้น้าตั้มครับมาในช่วงสตาร์ทมาในช่วงเวลาหลังครับลงมา เร็วเลยนะฮะของน้าตั้มครับ ก็คิดว่าผมคงแซวแกเยอะฮะแกก็เลยลงมาเร็วเลยนะฮะนี่ครับมาตั้งที่น้าตั้มครับ ทางเกมใหม่ครับ ที่น้าตั้มครับน้าตั้มบอกบอลทางขวาครับเติมขึ้นมาแล้วแต่ยิงมายังติดเซฟครับถึงยิงเปิดมาคือผู้รักษาประตูครับ โอ้นี่ครับแม่โดนบีบเร็วครับเปิดรีบเปิดขึ้นมาก็ไม่มีใครครับ สั่งกันใหม่ครับ โอ้นี่เซนเตอร์วันนี้ครับ ครึ่งหลังนี้เปลี่ยนเป็นทีครับแล้วทางเลือกทางด้านของเติ้ลครับมาเล่นมิดฟิลด์ครับ ทางขวาครับมาที่น้าตั้มน้าตั้มล็อกเข้าซ้ายตรงนี้แม่ โอ้โหโดนบีบเร็วครับ นี่ครับเสียเร็วก็วิ่งมาเร็วทางด้านของสมศักดิ์อาจารย์บางแคครับ พยายามขึ้นเกมครับทางด้านของโนซุปตาทางขวาครับบู บลู เปิดขึ้นมาให้ใจครับแม่ แรงเกินไปครับลึกเข้ามือผู้รักษาประตูครับโดยเจ้าเจ ไปต่อเกมครับขึ้นทางซ้ายครับอยู่ที่เล็ก เล็กตักที่น้าตั้มครับพอสั้นๆครับ แถวทางซ้ายครับโอ้โห แรงเกินไปครับโซโลมอนนี้ รับไม่อยู่ครับ ตัวมากินเล็กครับตรงกลางพ่วง โอ้แล้วลูกนี้ครับโดนเกี่ยวด้านหลังครับ เป็นลูกฟรีคิกนะฮะของโนซุปตา
บีไม่ลงเหรอ ไม่ลงเหรอ
ครับมีโอกาสลุ้นอีกหนึ่งลูกครับทางด้านของโนซุปตาครับจากฟรีคิกนะฮะ โอ้นี่เป็นจอมเท้าหนักอีกคนหนึ่งครับของเจ้าใจนะฮะของโนซุปตาเจ้าใจวิ่งมาจริงลูกนี้แล้วโอ้โหเจ้าเจครับรับลูกนี้ถึงกับสุดเลยนะฮะโอ้โห ก็ยังดีครับที่มันตรงตัวครับโอ้ต้องบอกว่าเจ้าเจก็นี่คือผู้รักษาประตูโกมือหนึ่งอยู่แล้วครับของสมศักดิ์ครับ ขึ้นทางซ้ายครับมาที่เจ้าใจเจ้าใจขึ้นมาแล้วย้อนหลังไปครับมั่นตัดมา หาจังหวะสวนไม่ได้ครับโนซุปตาก็ลงมารับเร็วเลย ตั้งกันใหม่ครับ ทางขวาครับของ สมศักดิ์ตลาดบางแคครับวางข้ามมาที่เจ้าเล็กครับมาดูกลองสวยครับเจ้าเล็กแล้วเก่งลูกนี้โอ้โหปัดทิ้งครับแล้วรับได้ครับแม่นี่ฮะโอ้เจ้าเล็กครับแต่หลบไปดื้อๆเลยครับแล้วกดด้วยซ้ายครับแต่ว่ามุมค่อนข้างที่จะแคบไปนิดหนึ่งครับแม่แต่ถือว่ายิงดีครับผู้รักษาประตูที่ออกแรงเซฟเลยครับวางข้ามมาลูกนี้มงทิ้งขึ้นมา ปล่อยออกครับเอาไปลูกทุ่มนะของโนซุปตาครับ ถูกเข้าในมาก็ไม่ผ่านครับอยู่ที่หน้าของเจ้าตัดครับ ใส่ใส่มาครับทางซ้ายครับเล็ก มอน โดนสกิดมาดู สุดท้ายครับยังได้ทุ่มอยู่นะของโนซุปตา ทุ่มข้ามมาอยู่ที่แหลมครับเข้าเท้าซ้ายซ้ายซ้ายไปแล้วลูกนี้นะ ไหลต่อไหลครับผู้ตัดสินเพราะว่าเป็นการชนไหลต่อไหลครับ ไต่มุมครับของโนซุปตา จอดเข้ามาแล้วตีโกนี่เรียบร้อยครับนี่ของปวงครับโอ้โหสมบูรณ์แบบครับ แม่ ขึ้นเทจังหวะนี้ครับโอ้โหเจ้าเจด้วยเหนียวเหนียวนี่ก็ปัดออกมาไม่พ้นเนี่ยตามไล่ขึ้นมาครับเป็นสองประตูต่อสามครับ จากตามหลังอยู่ห้าลูกครับตอนนี้ครับไล่จี้ขึ้นมาครับเหลือความห่างแค่สองลูกเท่านั้นครับกับเวลาที่เหลือครับอยู่อีกประมาณเจ็ด เจ็ด เจ็ดนาทีเศษครับ โอ้โห แล้วตุยขึ้นมาครับ นาตั้มครับขวางขึ้นมาตรงกลางครับไหลมาทางขวา แล้วนาตั้มครับยังไงครับโอ้โห เขาวงล้อมาม่อน เปิดลึกไป โอ้ไม่แพ้ครับแบบนี้ครับโนซุปตา เปิดมายังติดตักครับตักหมมาที่เล็กครับเล็กโอ้แล้วไม่ทันครับ ถือว่าสู้ดีเลยครับแม่ ต้องบอกว่าผู้เล่นของโนซุปตาครับมาเจ็ดคนด้วยครับภาคสนามนี้ไม่มีตัวเปลี่ยนครับแล้วไล่สมศักดิ์ขึ้นมาครับเป็นสามประตูต่อห้าครับแถวสองเจ้ากวงเจ้ากวงนี่มงจะไปเล่นเองตรงนี้แม่หลบมาสวยครับเจ้าตักใส่ให้เจ้าเล็กครับ เล็กเล็กจังหวะนี้ครับแม่ล็อกหนีแล้วโดนเกี่ยวครับเป็นลูกฟาวล์นะฮะนี่ครับ ความประสบการณ์ในเกมครับการ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับของผู้เล่นของสมศักดิ์ครับปีกขึ้นมาทางซ้ายครับมาที่เล็กครับ เล็กโดนตะปูเล็กมาตรงกลางครับ ตั้งที่นาตั้มครับนาตั้มแทงมา โอ้แล้วเปิดติดครับแล้วจะสวนยังไม่ได้ครับ คู่ต่อไปนี่เป็นเดอะวูฟกับจารันสามนะฮะ มาถึงก็ เตรียมตัวได้เลยนะฮะ เวลาในสนามก็เหลือประมาณสิบเอ็ดนาทีครับ สมศักดิ์ตลาดบางแคนำโนซุปตาอยู่ ห้าประตูต่อสามครับครึ่งหลังนี้สมศักดิ์ยังไม่ได้เพิ่มนะฮะแล้วมาที่ม่อนนะครับยิงติดแถวสองเล็กเข้าซ้ายยิงซ้ายสังหารเปิดเข้ามา แล้วยิงลูกนี้โอ้โหแม่ โอ้ยิงลอดขานะครับผู้รักษาประตูยัง เซฟได้ครับ โอ้นี่ครับ ถือว่างานหนักเลยครับผู้รักษาประตูของโนซุปตาครับ โอ้ยจังหวะ ล้มตัวเซฟนี้เหมือนจะเจ็บด้วยครับนี่ครับต้องดูอาการเลยครับ ดูอาการของผู้รักษาประตูนิดหนึ่งครับจังหวะล้มตัวเซฟเมื่อสักครู่ครับจังหวะล้มนี่น่าจะน้ำหนักตัวครับทิ้งมาบริเวณ ต้นแขนครับต้นแขนซ้ายครับน่าจะเจ็บบริเวณนั้นครับตรงหัวไหล่นะฮะ โอ้ต้องดูเลยครับโอ้ No Sup'tar ครับต้องบอกว่ามากันพอดีเจ็ดคนเลยครับ ผู้รักษาประตูบาดเจ็บนี่ต้องบอกว่าไม่มีตัวเปลี่ยนด้วยครับ โอ้นี่ครับต้องบอกว่าการเล่นฟุตบอลแบบนี้ครับ เพราะว่าการแข่งขันเราไม่ได้แข่งแบบแมตช์เดียวจบครับเราเล่นกันระยะยาวครับเรื่องพวกนี้ก็สำคัญครับความเสมอต้นเสมอปลายครับ จำนวนผู้เล่นในทีมนะฮะเรื่องของความพร้อมเพรียงด้วยครับทีมที่จะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องมีหลายปัจจัยด้วยกันครับ เรื่องของความพร้อมเพรียงในการมาเล่นของนักเตะด้วยครับจริงๆรายชื่อนั้นส่งได้สิบหกคนเลยนะครับสิบหกคนต้องว่าเป็นสองทีมกว่าด้วยครับเพราะว่าเล่นเพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นครับ ในสนามครับแม่ส่งได้ถึงสิบหก สิบหกคนก็ถือว่าเต็มที่เลยครับทางด้านของทีมงานที่จัดให้อยู่แล้วครับขึ้นอยู่กับแต่ละทีมครับจะวางแผนกันยังไงครับ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ครับก็เกิดจากความพร้อมเพรียงนั่นแหละฮะ โอ้แล้วพลิกมาครับใจจังหวะนี้ครับล็อกหนีมาล็อกหนีมาแล้วก็มาที่กวงกวงยิงลูกนี้โอ้โหตู้เจมครับโอ้โหเหมือนจะหลงไปแล้วครับแม่แต่เท้าแกยังไวครับ โอ้นี่ครับถือว่าทำบอลดีเลยครับ super save ครับเซฟด้วยเท้าเลยฮะ สิบนาทีนี้ผ่านแล้วครับในครึ่งเวลาหลังครับ นี่เข้าสู่ช่วงครึ่งทางแล้วฮะ สกอร์ที่สามประตูต่อห้าครับ No Sup'tar ไล่สมศักดิ์ขึ้นมาแล้วทางซ้ายครับเล็กเล็กเลี้ยงจี้เข้าเท้าซ้ายเล็กยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ ทางซ้ายครับ เล็กครับโอ้โห กดลูกนี้ครับ เสียบหน้าต่างเสาสองเข้าเลยครับมาแล้วครับ ประตูในครึ่งหลังนี้มาเลยครับเป็น หกประตูต่อสามครับ ส่วนคู่ต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะ มาถึงก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอได้เลยนะครับ เดอะวูฟเจอกับจารันสามครับ ดูกันต่อครับมาที่บิ๊กครับบิ๊กบิ๊กไปคนเดียวบิ๊กยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห นี่เป็นครั้งครั้งแรกที่โดนบอลครับบิ๊กนี่เปลี่ยนตัวลงมานะเปลี่ยนมาแล้วก็โอ้โหแกพลิกหลบกองหลังสองคนครับ ฉายาก็คือเจ้าลิงลมนะเอาไม่อยู่นะฮะความเร็วแกต้องว่า แหมเร็วจี๊ดเลยครับแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้เข้าไปนะฮะเป็นเจ็ดประตูต่อสามครับ นี่ครับความเด็ดขาดการ วางแผนครับ การได้ประตูของสมศักดิ์บางแคนั้นการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะฮะ มีส่วนสำคัญในการได้ประตูเลยครับ ลุยกันต่อครับเจ้าตักครับแทงมาอยู่ที่บีม โอ้บีมครับปกติยืนแบ็คขวาครับนี่มายืนแบ็คซ้ายครับ ของขึ้นมาที่นาตั้มครับแทงมาทางซ้ายครับบีมเบิ้ลจังหวะเดียวไม่ดีครับเจ้ากวงตัดได้ครับกวงมาที่ใจใจขึ้นมาที่กวง กวงยังไงครับกวงแทงขึ้นมาใจมาที่โอ้โหแม่จับบอลไม่อยู่ครับโอ้จังหวะแทงนี่ถือว่าแทงดีเลยครับของกวงครับแม่ สะดุดไปนิดนึงครับทางด้านของใจครับแต่ยังได้ทุ่มอยู่นะทุ่มเร็วเข้ามาไม่ถึงกวง ตั้งที่ตักครับตักขึ้นมาอยู่ที่บิ๊กครับ บิ๊กคอสั้นครับตรงกลางครับอยู่ที่น้าตั้มครับน้าตั้มไหลมาครับ เล็กเข้ามาลูกนี้บิ๊กยังเกี่ยวได้ครับบิ๊กแทงทางขวาหลุดเข้ามาคือมาที่น้าตั้มยิงลูกนี้ไปตรงกรอบครับโอ้โหน้าตั้มครับ ยังไม่มีชื่อในการทำประตูครับแล้วน่าจะเป็นลูกฉลับด้วยครับ เป็นทัชบอลนะฮะเป็นลูกเตะมุมครับของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับเตะมุมทางซ้ายครับ หยอดมาเปิ้ลมงทิ้งขึ้นมาใจดวลกับเจ้าตั๊กครับโอ้แล้วสมศักดิ์ลงมาเร็วเลยครับ มีเปิ้ลเติมขึ้นมาครับใจใจยังไงครับแม่แล้วจังหวะนี้ครับ ผู้ตัดสินครับให้เป็นลูกฟาวครับจังหวะที่แย่บอลนะฮะ หลุดจากลูกฟรีคิกครับ ของโนซุปตาครับ เหลี่ยมต้องบอกว่าถ้าเหลี่ยมเท้าซ้ายครับ เท้าซ้ายต้องเป็นแหลมครับเท้าซ้ายแหลมที่เสาแรกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่ฮะแม่นะตั้มนี้ยกมือน่าจะขอโทษผู้รักษาประตูด้วยครับจังหวะตั้งกำแพงครับน่าจะเสาแรกครับตั้งไม่ดีครับโอ้โหเสาแรกไม่ปิดครับ แม่แล้วยิงตรงนั้นเลยครับฉลาดยิงก็ทางด้านของแหลมครับโอ้โหนี่อาศัยความรายละเอียดของเกมเล็กๆน้อยๆครับแล้วยิงไล่ขึ้นมาครับเป็นสี่ประตูต่อเจ็ดครับ โอ้โหนี่ครับต้องบอกว่ากำแพงตั้งไม่ดีครับนะตั้มก็ยังไม่มานะฮะโอ้โหนี่ครับแต่ว่าผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดนะยังไงก็ต้องเล่นครับ ก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆครับความ รายละเอียดในเกมครับแต่สกอร์ก็ยังห่างอยู่ครับเป็นเจ็ดต่อสี่ครับ เวลาในสนามเหลืออยู่ห้านาทีเศษครับ โอ้เกมคู่นี้ครับแหมมีถึงสิบเอ็ดลูกครับ เหลือกันต่อครับของสมศักดิ์อาจารย์บางแค บีมมาที่บิ๊ก ไปต่อเกมครับที่ซ้ายครับอยู่ที่บีมบีมปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหสูงเกินไปครับ เท้าขวาของบีมนะว่า เด็ดขาดเลยครับนี่คือนักเตะ ที่เปิดแม่นเลยครับแม่ซึ่งแรกว่าแอสซิสต์มาสามสองลูกเลยครับให้กับบิ๊กครับ ถือว่าเข้าขากันเป็นอย่างดีครับบีมกับบิ๊กนะฮะ ขวางยาวมาอยู่ที่เล็กครับเล็กดีดไม่ผ่านเปิ้ลครับเล็กยังได้ครับใช้ตัวบังจับพลิกลูกนี้ครับโดนประกบลูกนี้ แล้วมาที่น้าตั้มครับเกี่ยวหลบน้าตั้มน้าตั้มโยกหลอกแล้วมาโดนแย่ครับมาที่แหลมครับแหลมเปิดยังติดครับ ยังหาจังหวะสวนไม่ได้ครับทางด้านของ No Sup'tar นะฮะ ส่งไกลมาครับอยู่ที่แหลมตอนเข้ามาลึกเกินไปครับมาที่ตั๊กครับ ตักพอสั้นครับมาที่บีม บีมตั้งตรงกลางครับอยู่ที่น้าตั้มครับน้าตั้มแทงทางขวาครับ เท้าสู่เท้าครับมาตั้งที่ตั๊กครับตั๊กหยอดออกมาเปิ้ลจับได้นะ มาที่น้าตั้มครับน้าตั้มมาที่บิ๊กบิ๊กทางซ้ายครับ บีม นี่ครับบรรจงฝั่งเลยครับทางด้านของบีมครับ บอลก็ยังสูงอยู่ครับ เหลือสี่นาทีครับในครึ่งหลังครับ ตัดโมงใจตัดเดินกับใจใจแต่ลงตัดมาใจใจยิงลูกนี้นะ ทางด้านของเจงครับ ออกมาบล็อกถูกวิธีเลยครับ ไม่มีทางขาเลยครับ นี่ครับการรับลูกที่ถูกวิธีครับเท้าหนึ่งเป็นหลักครับแล้วก็ย่ออีกเท้าหนึ่งครับบล็อกลูกยิงครับ ยัดเข้ามาแล้วขับตัวยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหแหลมครับ นี่ครับอีซ้ายสังหารอีกคนหนึ่งครับหมุนตัวแบบสามร้อยหกสิบองศาครับยิงนะฮะเฉียวเสาไปนิดเดียวครับโอ้ทางด้านของเจมนี่ก็ขาตายแล้วนะฮะ โอ้โหไม่เป็นประตูครับ สกอร์ยังเจ็ดสี่ครับขึ้นทางซ้ายครับของสมศักดิ์อัตลาบางแคบีมครับพอเข้ามาตรงกลางครับอยู่ที่เล็กครับ วันนี้ครับศูนย์หน้าไม่มีอย่างเจ้ากิ๊กด้วยครับกลายเป็นเจ้าเล็กครับสลับกับเจ้าบิ๊กครับ แต่ว่ามีถึงเจ็ดลูกครับบิ๊กอีกแล้วครับบิ๊กระบาดยิงลูกนี้ครับติดเซฟครับจะซัดอีกทีแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เอาไม่อยู่ครับแม่นักเตะจมูกไวครับอย่างเจ้าเล็กเนี่ยตามซ้ำลูกยิงของบิ๊กเข้าไปครับ แปดประตูต่อสี่ครับทางด้านของสมศักดิ์นะฮะสมศักดิ์ตลาดบางแคครับขึ้นนำ No Sup'tar ครับโอ้บทจะได้นี่ก็ได้ง่ายๆเลยครับทางด้านของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ ยิงไกลครับโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห สองเกมนี้ทุ่มสุดเหยียดเลยครับ แต่ลงมาครับเจ้าตัดครับตัดขึ้นมาเองครับตัดตัดแทงเข้าตรงกลางครับทางซ้ายยิงลูกนี้ติดเซฟครับแถวสองไม่มีตัวซ้ำครับเคลียร์ขึ้นมามาที่ใจครับใจจะโมงมาลูกนี้ที่แหลมครับเอ้ยยังสกัดได้ครับทางด้านของเจ้าตัดครับขึ้นมาทางขวาครับแทง เล็กครับเล็กแต่เข้าตรงกลางไม่ผ่านกวงครับกวงมาที่เปิ้ล โอ้โหขึ้นเกมไม่ได้ครับต้องขึ้นมาที่ทีครับทีเปิดฉลับนิดนึงครับ บลูบลูเข้ามา นี่ครับต้องมาที่ใจนี่เลยครับใจคือตัวพักบอลในแดนหน้าครับใจดึงบอลรอเพื่อนครับคอที่เปิ้ลครับข้างหน้านี้มีกวงรออยู่ครับยังเปิดไม่ได้ครับมาที่ทีทีต้องคืนครับ โอ้นี่ครับผู้รักษาประตูสัญชาติบราซิลอีกแล้วนะฮะล็อกหลบนะฮะ นี่นะฮะโอ้โหนี่ครับจากบราซิลนะฮะ มาที่นี่ครับยิง เกี่ยวลูกนี้สะดุดเล็กน้อยครับ แหลม กวงกวงแทงมาใจใจไม่ผ่านเจครับโอ้โหนี่มันแรงไปนิดนึงครับโอ้ใจพยายามจะเกี่ยวแล้วครับ โอ้ถ้าเบากว่านี้แล้วเจ้าเล็กครับยิงไม่ได้แล้วยังไงครับพอจะสวนขึ้นมา ขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้แม่ยังติดบล็อกครับ ถึงตั้งใหม่ครับอยู่ที่ตันครับตันจะลองหรือเปล่าตันจะลองหรือเปล่าตันลองลูกนี้ชนคานครับโอ้โห นี่นะนี่เป็นกองหลังนะครับแต่ยิงได้ทุกตำแหน่งเลยครับ นักเตะของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับแล้วยังได้ต่อครับอยู่ที่บีมบีมขวาออกมาอยู่ที่นับตั้มครับโอ้นี่นะฮะอายุอานามก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฮะแข้งขาก็อ่อนเป็นธรรมดานะฮะ อยู่กันต่อครับของ No Sup'tar ครับ อยู่ใน ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับ วางข้ามมาใจครับเก็บบอลลง เหลียงจี้เข้ามากวงดีดไม่ผ่านนาตั้มครับกวงยังได้ครับกวงจับไปเองเปิดเข้าตรงกลางตัดบกมาที่นาตั้มนาตั้มแทงมาตรงๆ เจ้าเล็กเจ้าเล็กดวลกับเจ้าเปิ้ลเจ้าเล็กกับเปิ้ลเล็กกับเปิ้ลแล้วเล็กหลุดมาทางขวาบิ๊กไหลมาโอ้โหไม่ถึงบีมครับ แม่เราตัวนี้ดักทางดีครับแล้วคว้างเร็วขึ้นมาครับอยู่ที่ใจใจแทงฉลับมาที่กวงกวงโอ้โหเวียแม่จับปล่อยบอลแล้วยิงครับดีตามน้ำไม่ตรงกรอบครับถือว่าโดนเหลี่ยมไม่ดีครับทางด้านของกวงครับ โอ้เจ้าเจนี่ก็ออกมาปิดมุมเร็วครับ นี่ครับความเด็ดขาดครับ การยิงประตูครับ ฟุตบอลก็ว่าวัดกันที่สกอร์ครับลูกยิงนี่นะฮะ แล้วยิงลูกนี้ครับ ไม่ตรงกรอบครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องแสบตรงแสบตายอ่ะ
คู่ต่อไปนี้ก็เตรียมเลยฮะ โอ้นี่ไม่ดีเลยครับใจนะฮะเสียง่ายเลยครับไม่ต้องไปปัดครับโอ้ปัดนี้รับเหลืองไปเลยครับบอลอยู่ในสนามครับ โอ้โหนี่ถือเป็นโรคประสบการณ์ครับถือเป็นบทเรียนครับ ใบเหลืองไปนะฮะ แล้วผู้ตัดสินครับก็เป่านกหวีดยาวนะหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญนักเตะทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับ เชิญที่กลางสนามก่อนนะฮะเป็นทางด้านของสมศักดิ์ครับเก็บสามคะแนนได้ครับแข่งมาห้านัดครับมีอยู่สิบห้าคะแนนเต็มครับ แล้วก็หลังจากจับไม้จับมือกันก่อนนะฮะแล้วก็จะถ่ายรูปก่อนนะฮะจะเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
เจอกับกูวัน